สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา อัปเดตราคาข้าวนะครับประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นะครับ ราคาข้าวเปลือกความชื้นอยู่ที่ 15% นะครับตอนนี้ราคาข้าวเจ้าก็ปรับลง 100 ถึง 200 บาทต่อตันนะครับเกือบทุกพื้นที่ราคาข้าวหอมมะลิก็ ออกแล้วนะครับ แล้วก็ราคาข้าวเหนียวก็คงตัวส่วนข้าวหอมปทุม ปรับตัวลง 400 ถึง 800 บาทต่อตันนะครับ มาดูในเขตจังหวัดกรุงเทพนะครับ กรุงเทพมีราคา ข้าวเปลือกอยู่ 9,400 ถึง 9,500 บาทต่อตันนะครับ กาญจนบุรี 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน ฉะเชิงเทรา 9,400 บาทต่อตัน ชัยนาท 9,300 บาทถึง 9,500 บาทต่อตัน นครนายก 9,400 บาทถึง 9,500 บาทต่อตัน นนทบุรี 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน นครปฐม 9,400 ถึง 9,500 บาทต่อตัน ปทุมธานี 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน เพชรบุรี 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน ลพบุรี 9,300 บาทถึง 9,400 บาทต่อตัน สุพรรณบุรี 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน อยุธยา 9,300 บาทถึง 9,400 บาทต่อตัน ราชบุรี 9,300 บาทถึง 9,400 บาทต่อตัน ส่วนต่าง ลบ 100 นะครับ กำแพงเพชร 9,200 บาทถึง 9,300 บาทต่อตัน ส่วนต่าง ลบ 100 นครสวรรค์ 9,500 บาทต่อตัน ส่วนต่าง 100 ลบ 100 พิษณุโลก 9,300 บาทถึง 9,400 บาทต่อตัน ส่วนต่างคงตัว เพชรบูรณ์ 9,300 บาทถึง 9,400 บาทต่อตัน อุตรดิตถ์ 9,300 บาทถึง 9,500 บาทต่อตัน บุรีรัมย์ อันนี้มาดูข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ เป็นข้าวสด บุรีรัมย์ 11,800 บาทถึง 12,000 บาทต่อตันนะครับนครราชสีมา 11,800 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน ร้อยเอ็ด 11,800 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน ขอนแก่น 11,800 บาทถึง 12,400 บาทต่อตันยโสธร 12,000 ถึง 12,500 บาทต่อตัน สุรินทร์ 12,000 ถึง 12,500 บาทต่อตัน ศรีสะเกษ 12,000 ถึง 12,500 บาทต่อตัน อุบลราชธานี 11,750 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน มาดูข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ความชื้น 15% จังหวัดขอนแก่นกข6นะครับ 11,000 บาทถึง 12,200 บาทต่อตัน ส่วนต่างคงตัวนะครับ อุดรธานีกข6 10,500 บาทถึง 11,600 บาทต่อตัน ส่วนต่างคงตัวนะครับ มาดูข้าวเปลือกหอมปทุมความชื้น 15% นะครับ ตอนนี้ปรับตัวลดลงอย่างเยอะนะครับ กรุงเทพก็ 10,200 บาทถึง 10,400 บาทต่อตัน ส่วนต่างลบ400 ชัยนาท 10,300 บาทถึง 10,800 บาทต่อตัน ส่วนต่างลบ400 สุพรรณบุรี 10,200 บาทถึง 10,500 บาทต่อตัน ส่วนต่าง800ลบ800นะครับ ครับก็หวังว่าข้อมูลนี้ก็คงมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ